กลับมาในช่วงสุดท้ายรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะและแน่นอนในช่วงนี้นะคะอะไรที่เป็นกระแสอะไรที่เป็นเรื่องเด็ดเรื่องดีที่ต้องขยี้และขยายเราจะนำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้ส่วนในช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นทีมงานบอกว่าไปชมกันเลยดีกว่าในช่วงของจับกระแสเกษตรค่ะ
เครือข่ายหมอดินอาสา คือตัวแทนของกรมพัฒนาที่ดิน ที่มีจิตสาธารณะช่วยเหลือเพื่อนเกษตรกรในพื้นที่ โดยปฏิบัติงานด้านการพัฒนาที่ดิน สามารถให้คำแนะนำและเผยแพร่ความรู้ให้แก่เกษตรกร เป็นทั้งผู้ช่วย เป็นทั้งผู้นำในการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกร เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรดินในการปลูกพืชให้มีประสิทธิภาพ
ก็จุดเริ่มต้นของการเป็นหมอดินก็คืออยากเรียนรู้อยากหาประสบการณ์แล้วก็นำมาปฏิบัติธรรมเช่นว่าเราศึกษาดูงานที่ไหนมาเนี่ยเราก็เอามาประยุกต์ใช้กับของเราสิ่งไหนที่ว่าสมควรจะเอามาใช้กับพื้นที่ของเราได้เพราะพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับผมอันนี้ก็เอามาประยุกต์ใช้ครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเป็นหมอดินอาสาเช่นเรามาทำการอนุรักษ์ดินและน้ำหรือว่าปรับปรุงบำรุงดินอะไรเงี้ยครับก็ได้ประโยชน์มากครับเช่นปลูกปรับปรุงบำรุงดินเนี่ยเราก็ใช้เป็นปูนปูนไม้บ้างปอเทืองบ้างอะไรครับที่ปรับปรุงบำรุงดิน จากดินที่เราที่ใช้มานานก็มันเสื่อมโทรมมากเราก็ได้เอามาปรับปรุงดินแล้วแล้วเราก็มาปลูกพืชที่ว่าเช่นเงาะทุเรียนกล้วยพวกนี้ครับแล้วก็เป็นที่มาของที่ว่าชาวบ้านก็เห็นเราทำได้ เขาก็ได้มาดูที่บ้านเราเป็นจุดเรียนรู้ชาวบ้านก็มาศึกษาดูงานที่บ้านเราเนี่ยแล้วก็ได้กลับไปทำจนประสบความสำเร็จมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับผม
กรมพัฒนาที่ดินครับเรามีภารกิจนะครับที่จะขยายเครือข่ายนะครับในการที่จะขยายเครือข่ายการทำงานระดับพื้นที่นะครับซึ่งของจังหวัดราชบุรีเนี่ยเรามีหมอดินอาสานะครับทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกสิบสี่ รายนะครับซึ่งกระจายครอบคลุมทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับนอกจากนี้นะครับกรมที่ดินเนี่ยครับเราก็ยังมีการที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ใช้พื้นที่จัดทำเป็นศูนย์เรียนรู้ในแปลงสาธิตนะครับเพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้จากการทำศูนย์เรียนรู้และก็ทำแปลงสาธิตครับไปขยายผลสู่เกษตรกรนะครับในระดับพื้นที่ต่อไปครับผลประโยชน์ที่กรได้รับจากหมอดินอาสานะครับเนื่องจากว่าหมอดินอาสาของเรานะครับส่วนใหญ่เนี่ยครับเป็นบุคคลที่มีองค์ความรู้จากการที่รับการอบรมมาตลอดอย่างต่อเนื่องปีละหนึ่งครั้งนะครับสามารถนำองค์ความรู้เรื่องของการปรับปรุงดินนะครับการจัดการดินและน้ำ การรักดินและน้ำนะครับไปขยายผลให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะครับโดยทำเป็นศูนย์เรียนรู้ในระดับตำบลนะครับแล้วก็ทำเป็นแปลงสาธิตนะครับเพื่อเก็บข้อมูลร่วมกับเจ้าหน้าที่รวมทั้งนำผลเรียนนะครับไปขยายผลในเรื่องของการอบรมถ่ายทอดในทุกเวทีไม่ว่าเป็นเวทีของแปลงใหญ่ก็ดีนะครับการประชุมหมู่บ้านก็ดีนะครับ
ได้มาเป็นเครือข่ายกับพี่วิเชียรที่เป็นหมอดิน พี่วิเชียรก็เลยแนะนำให้เราเป็นหมอดินของหมู่บ้านค่ะ แต่พี่วิเชียรเป็นหมอดินของตำบล ตอนนี้เนื่องจากว่าเราทำเป็นเกษตรอินทรีย์ค่ะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดินค่ะ พี่วิเชียรก็จะเป็นผู้แนะนำให้เรามาทำปุ๋ยทำจุลินทรีย์ทำปุ๋ยหมัก เพื่อไปปรับปรุงดินในแปลงค่ะ เนื่องจากเราเป็นเกษตรกรมือใหม่
ก็ในนามหมอดินนะครับที่สวนผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีของสถานีพัฒนาดินจังหวัดกาญจนบุรีนะครับถ้าเข้ามาดูในปัจจุบันก็จะมีเทคนิคในการใช้ปุ๋ยหมักโดยหมักกับพื้นเลยไม่ต้องมาทำกองหมักนะครับแล้วก็การใช้น้ำหมัก ก็มีน้ำหมักพอดสอง น้ำหมักพอดสาม พอดเจ็ด แล้วก็พอดสิบสี่ใช้ได้เลย นะครับซึ่งได้ผลดีมากวิธีการใช้น้ำหมักส่วนใหญ่ผมจะปล่อยไปกับระบบน้ำครับคือ เราเปิดสปริงเกอร์เสร็จแล้วเราก็มีถังน้ำหมัก แยกต่างหาก เอาน้ำหมักประมาณสักสิบลิตรใส่ไปในรองน้ำ ประมาณห้าร้อยลิตรครับแล้วก็ปล่อยไปทั้งวันกับระบบน้ำถ้าเราเราให้น้ำทั้งวันส่วนใหญ่ผมจะเน้นการใช้สปริงเกอร์หัวเล็กๆเป็นมินิสปริงเกอร์ครับในครั้งนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณสถานีพัฒนาที่ดินที่ไม่เพียงแต่ถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆที่มาให้ผมมาใช้ในปัจจุบันนี้แล้วก็ยังสนับสนุนปัจจัยในการผลิตน้ำหมักชีวภาพหรือว่าปุ๋ยหมักอะไรต่างๆนี้ด้วยแล้วรวมทั้งได้มีการส่งเสริมในการขุดบ่อนอกเขตชลประทานให้ด้วยครับซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ในสภาวะปัจจุบันนี้ที่อากาศแห้งแล้งครับซึ่งได้ผลดีทำให้เรามีน้ำใช้ในช่วงฤดูแล้งทำให้ผลผลิตออกมานอกฤดูได้ครับ
หน้าที่ของหมอดินอาสาไม่ได้มีเพียงการปรับปรุงบำรุงดินให้กลับมาฟื้นคืนชีวิต และเกิดความอุดมสมบูรณ์เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้อยู่คู่เกษตรกรไทยได้อย่างยาวนาน ดังนั้นหมอดินอาสาจึงเป็นฟันเฟืองที่สำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาจากต้นทาง สู่การทำเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน
ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบในเรื่องของการทำการเกษตร ติดตามรายการเราได้เลยนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณทางช่อง ห้า เอช ดี กดหมายเลข ห้า นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะคะ ปุกพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ